ค่ะนักสวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในวิชาประวัติศาสตร์นะ ก็ คลิปวิดีโอชุดนี้นะ ก็ทำสำหรับนักเรียนที่ ไม่สามารถเข้ามาเรียนออนไลน์ในตารางที่กำหนด ได้ แล้วก็นักเรียนที่เรียนออนไลน์แต่อยากมา ทบทวนความรู้ก็สามารถมาศึกษาในคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของชุมชนน่าอยู่ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของตัวเองไปแล้วเนาะ ว่าเราจะมีวิธีการสืบค้นข้อมูลตัวเองอย่างไรจากเอกสารอะไร ทีนี้เรามาดูชุมชนของเราบ้างนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะ เมื่อนักเรียนเรียนไปแล้วเนี่ยนักเรียนสามารถอธิบายความหมายและความสำคัญของชุมชนได้ แล้วก็สามารถวิเคราะห์ปัจจัยในการอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนได้ แล้วก็เห็นความสำคัญในการศึกษาวิถีชีวิตของคนในชุมชนได้ ทีนี้มาดู คุณครูมีสถานการณ์ตัวอย่างของ ชุมชนของเพื่อนสองคนก็คือของกรแล้วก็ของแนน นะคะ เล่นลองมาร่วมกันวิเคราะห์ดูสิคะว่า ลักษณะชุมชนการดำเนินชีวิตในชุมชนของกรและแนนเป็นอย่างไร มาดูก่อนชุมชนของกรนะคะ ชื่อว่าหนองพลับ คนในชุมชนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นชาวไร่แล้วก็ปลูกสับปะรด ส่งขายตามตลาดแล้วก็ส่งขายในโรงงาน ชุมชนของกรก็จะนำมาแปรรูปเป็นสินค้าที่หลากหลายเช่นขนมแยมสับปะรดกวนแล้วก็ไอศครีม นะ ชุมชนของแนน ชุมชนของแนนชื่อว่าเขาตะเกียบคนในชุมชนของแนนเนี่ยส่วนใหญ่เขาประกอบอาชีพเป็นชาวประมง เพราะว่าเขาอยู่ใกล้ทะเล ตอนเย็นก็จะนำเรือออกแล้วก็ไปหาปลา ตอนเช้าก็จะนำปลาเนี่ยมาขายในตลาดนะอันนี้คือ ลักษณะของชุมชนของแนนนะเป็นชาวประมง ก็ออกไปหาสัตว์น้ำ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 เค็มนะน้ำเค็ม นะคะทะเลก็ต้องน้ำเค็มเนาะแล้วก็ได้สัตว์ทะเลมาขายในตลาด นะคะ ทีนี้ล่ะ คุณครูยกตัวอย่างของกองกับของแนนแล้วนักเรียนลองมาถามตัวเองซิว่าชุมชนของนักเรียนอะ ที่เรียนอยู่น่ะชื่อว่าอะไรรู้ไหม อย่างของครูเนี่ยชุมชนวัดหูว่าวนะคะเพราะว่าอยู่ใกล้วัดหูว่าว และของนักเรียนล่ะ เขาเรียกชุมชนว่าของนักเรียนน่ะว่าอะไร อ่ะข้อสองชุมชนของนักเรียนมีลักษณะการดำเนินชีวิตเป็นแบบใดอย่างของครูเนี่ย จะอยู่กึ่งเมืองกึ่งชนบทนะคะมันจะก้ำกึ่งกันมันก็เมืองก็ไม่ใช่ชนบทก็ไม่เชิงมันมันมันเป็นสองรูปแบบร่วมกันนะคะ ก่อนที่เราจะมาตอบคำถามของตัวเราเอง ลองมาดูซิว่าชุมชนนั้นมันหมายถึงอะไรนะคะ มันก็คือกลุ่มคนที่อยู่รวมกันนะคะ เป็นสังคมเล็กขนาดเล็ก อาศัยในอาณาเขตบริเวณเดียวกัน แล้วก็มีผลประโยชน์ร่วมกัน แล้วก็ที่มีคนอยู่มากๆเนี่ย เขาเรียกว่าชุมชนนะคะ แต่ละชุมชนจะมีวิถีการดำเนินชีวิต แล้วก็ความเชื่อ ภาษา และวัฒนธรรมที่คล้ายกัน สังเกตได้จากการแต่งกาย อาหาร บ้านเรือน แล้วก็ประเพณีของชุมชนนั้น อย่างเช่นเนี่ยชุมชนชาวเผ่าทางภาคเหนือ เขาจะมีอะไรที่เหมือนกันล่ะก็คือการแต่งกาย ภาษาล่ะแน่นอนต้องเหมือนกัน อันนี้เขาเรียกว่าชุมชน อาหารที่เหมือนกัน กินแล้วอร่อย เขาเรียกว่าเป็นชุมชนเดียวกัน ประเพณีที่เหมือนกัน อย่างนี้ก็คือเรียกว่าประเพณีบุญบั้งไฟ อย่างของของเราสิงห์บุรีมันไม่ไม่มีประเพณีนี้นะคะ บุญบั้งไฟ ประเพณีสงเคราะห์ทางเรือ อันนี้ก็จะเป็นชาวประมงนะคะ ประเพณีแห่ผีตะโขน อันนี้ก็จะเป็นแถวภาคอีสานนะคะ ดังนั้นปัจจัยที่ทำให้เกิดการอยู่รวมกันเป็นชุมชน ก็เพราะว่ามีวัฒนธรรมที่เหมือนกัน มีความเชื่อที่เหมือนกัน มีวิถีการดำเนินชีวิตที่คล้ายกัน แล้วก็ใช้ภาษาเดียวกัน มันก็จะอยู่ร่วมกันนะ เป็นชุมชน ภายในชุมชนน่ะประกอบไปด้วยอะไรบ้างล่ะคะ ก็เป็นบ้าน มีวัด มีโรงเรียน มีตลาด มีโรงพยาบาล มีสถานีตำรวจนะ นอกจากนี้มีอะไรอีก บางคนบอกหนูมีอสม ใช่ มีศูนย์อสม บ้านหนูมีศาลาอ่านหนังสือ ใช่ นะคะ เหล่านี้แหละจะประกอบอยู่ในชุมชนนะคะ อ่ะ ตัวอย่างนะ โรงเรียนก็เป็นสถานที่ให้ความรู้แก่เด็กแล้วก็เยาวชนนะคะ เป็นที่อบรมบ่มนิสัยให้เยาวชนนั้นเป็นคนดีมีนิสัยดี วัดเป็นสถานที่ประกอบพิธีพิธีกรรมทางศาสนา แล้วก็เป็นที่ศึกษาปฏิบัติธรรม ทำให้จิตใจนั้นสงบนะคะ โรงพยาบาลก็คนในชุมชนก็ไปรักษาเมื่อเวลาเจ็บป่วยขึ้นมานะคะ ส่วนสาธารณะก็เอาไว้ให้สับคนในชุมชนได้ออกกำลังกายได้พักผ่อน ทีนี้เมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วว่าลักษณะบ้านของคุณครูจะเป็นลักษณะกึ่งชุมชนเมืองกับชุมชนชนบทนะเราก็จะได้ยินสองลักษณะสองคำนี้นะคะ คือชุมชนชนบทกับชุมชนเมือง มาดูซิว่ามันแตกต่างหรือมันเหมือนกันอย่างไร ชุมชนชนบทเนี่ยมันเป็นชุมชนที่มีวิถีชีวิตผูกพันกับธรรมชาติ มีความใกล้ชิดสนิทสนมกัน จำนวนสมาชิกในชุมชนก็มีไม่มากอ่ะนักเรียนส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมงั้นอย่างบ้านครูน่ะ ก็ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะคะก็ถือว่าเป็นชุมชนชนบทเหมือนกันนะคะ นี่รูปร่างลักษณะความเป็นอยู่วิถีชีวิตแบบชุมชนชนบทจะเป็นแบบนี้นะคะเห็นไหมว่าบ้านที่อยู่อาศัยก็จะอยู่ใกล้กับพื้นที่ทำการเกษตรนะ สำหรับชุมชนเมืองก็จะเป็นศูนย์กลางความเจริญในด้านต่างๆสมาชิกอยู่อาศัยกันหนาแน่นมีการประกอบอาชีพที่หลากหลายความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างก็จะมีน้อยต่างคนก็ต่างอยู่ นะคะซึ่งแถวบ้านครูก็มีอาชีพที่หลากหลายเช่นเดียวกันมันถึงได้บอกได้ว่าเป็นกึ่งชนบทกึ่งเมืองนะคะ มีลักษณะของเมืองแท้ๆเลยนักเรียนลักษณะ บ้าน ที่อยู่อาศัยเป็นลักษณะของชุมชนชุมชนเมืองนะคะ ดังนั้นคุณครูก็เลยอยากถามนักเรียนว่าแล้วชุมชนที่นักเรียนอยู่ล่ะคะ นะคะ มีลักษณะแบบไหนมีความสำคัญอย่างไรนะคะ การอยู่ร่วมกันของชุมชนเนี่ยทำให้เกิดความสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแล้วก็สามารถพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันภายในชุมชนด้วย ถ้า ที่สำคัญถ้าชุมชนมีความรักความสามัคคีกันจะทำให้ชุมชนนั้นมีความเข้มแข็งสามารถรักษาสภาพแวดล้อมวัฒนธรรมแล้วก็ภูมิปัญญาไว้ได้ส่งผลทำให้การดำเนินชีวิตของคนในชุมชนนั้นเป็นอย่างอย่างมีความสุข นะคะ อ้าวแต่นักเรียนล่ะคะจะมีวิธี อย่างไรในการช่วยรักษาชุมชนของตนเองให้น่าอยู่เออ นี่ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ เป็นการปฏิบัติตนที่ทำให้ชุมชนนั้นน่าอยู่ทำไมล่ะคะก็ช่วยกันรักษาความสะอาดไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำหรือริมถนน นะคะเอาละต่อไปเป็นกิจกรรมท้ายบทแล้ว ให้นักเรียนวาดรูปชุมชนในฝันของนักเรียนแล้วก็เขียนบรรยายภาพว่ามีลักษณะอย่างไร งงไหมตอนนี้ถึงตอนนี้อ่าคุณครูมีตัวอย่างไม่ต้องงงค่ะนักเรียน ชุมชนในฝันก็คือนักเรียนอยากให้ชุมชนของนักเรียนมีอะไรบ้างอย่างที่เรียนไปข้างต้นแล้วตอนต้นแล้วว่าชุมชน ก็ต้องประกอบไปด้วยมีบ้านใช่ไหมมีวัดมีโรงเรียนมีโรงพยาบาล อันนั้นก็เป็นชุมชนที่ สามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขนะคะ ก็ให้ลองวาดภาพเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะคุณครูขาหนูลอกคุณครูได้ไหมได้คุณหนูลอกไม่หมดได้ไหมก็ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะอันนี้เป็นแนวทางในการให้เรียนวาดเฉยๆแล้วก็อย่าลืมเขียน ลักษณะของชุมชนในฝันของนักเรียนด้วยอย่างตัวอย่างของครูก็คือ ชุมชนที่มีความรักความสามัคคีกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันน่ะเป็นชุมชนที่ปราศจากยาเสพติดเป็นชุมชนที่พึ่งพาอาศัยกันนะคะเรื่องอย่าพยายามอย่าลอกครูนะคะพยายามคิดคิดอะไรที่มัน เป็นของตัวเองนะคะ อ่ะก็ลองทำดูนะคะ แล้วอย่าลืมทำเสร็จก็ส่งนะคะถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้คุณครูนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ แน่นอนก็ขอขอบคุณนะคะ มูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียมแล้วก็ของโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะที่คุณครูก็ไป ดูรูปสวยๆงามๆและเอามาส่งต่อให้นักเรียนได้เรียนนะคะสำหรับวันนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอเรียนตั้งใจเรียนนะคะสวัสดีค่ะ